มา โอ้โห
อาฮะ
<laughs> ส่งเก่งแบบนี้
เออ
เลขสี่ตรงเขา
ซีจังได้
สี่ข้างงวด
เออ
สี่เลขใหม่
เออ
เออ
สีตรงกลาง
ไว้แล้วก็สีหน้าสีหลัง
คันบ่สีตรงกลางไม่ถึก
จึงใส่
เอาคันบ่สีตรงกลางมันสิถึกยังไง
เอออันนี้ก็สี่
สี สีข้างๆมันสิมาถึกได้จังไดมันต้องสีตรงกลางก่อนเนาะ
อ่ะบออ่ะพี่น้องนะคะ
เออ
เอารถงามมาให้คือเก่า
ครับผม
ค่าหนีผ่อนแค่สี่พันกว่า
สี่พันปลายๆสี่พันเจ็ด
สี่พันไปปลายเอารถฟรีดาว
ศูนย์บาท
ราคาซื้อสดเท่าไหร่
สองเจ็ดเก้า
เอาไปเลยพี่น้องอู้งามแหง
เออคันเป็นสองแปดห้านี่สีเมาหน่อย
ไว้ ไว้
ล้อเดิมนะคะ ติดสเกิร์ตมารอบคันสติกเกอร์แปะข้างรถฮารุฮารางามๆ
เออฮารุฮารานะคะ เลขไม่สี่หมื่น มีกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้ามีวิทยุนะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเด้อเออ <laughs> เนี่ยเจ้าของคนเดิมติดไอ้นี่มาเป็นประดับยนต์อะไรของเขาแหละไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เออภายในจะได้ไม่เบื่อ
วัยรุ่นเขามักเออ เป็นไดเม็ดอัก
งามงาม
ถุงยางอนามัยยังบ่แก่อยู่
แต่ว่างามหน่อยก็ฉันอยู่
ว้าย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 
เอาข้างหลังพี่น้องออปชั่นเสริมที่ว่างเกี่ยวนะคะกับบุว่าทำไปทำไมนะคะ
นั่นนะสีนั่นนะส
เออหิวีน้ำก็กินน้ำทั้งรถจังสีบ่
เออเอาดากเดิมๆนะคะดาก ดากมีสองดาก
ดากอะไร
มี
รูดาก
มีมีสองรู
เออมีสองรู
เอออย่างนี้ก็ตดพายสบายพึ่ง
อันนี้เราพูดเรื่องรถกันจริงๆใช่ไหม เหมือนเราเอาเอาเอา
เอาเรื่องจริงมาพูด
เอาเรื่องจริงมาพูดที่เราเป็นอยู่
บอกเลยนะพี่น้องอ้าวคำถามนะคะใครสนใจให้ไปบัวฝากช่องทางหน่อยจ้า
เออ สำหรับ เอฟ ซี นะคะอยากเป็นเจ้าของซิสคันนี้นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกับด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย
เออ อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ต้องมา
บริการทำยาถึงที่
เจ็บ <laughs> มือโดนน้องอันนี้
<laughs> ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า
รับรถแน่นอน
แก้ว
จุ๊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 